คนพิการผู้สูงอายุลำบากจริง ผู้ด้อยโอกาสที่อยู่อาศัยสวัสดิการทุกชุมชนและสังคม สร้างความมั่นคงให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ เราพิทักษ์คุ้มครองสังคมให้ อยู่อย่างปลอดภัยเพราะมีเราเอื้ออาทร
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะปรบมือให้ท่านรัฐมนตรีและผู้บริหารทุกคนด้วยค่ะ
สวัสดีนะครับต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่งานของเราในวันนี้นะครับยี่สิบของขวัญพมมอบสู่ประชาชนครับวันนี้พี่อุนะครับแล้วก็เพชรจ้ารับเกียรตินะครับมาเป็นพิธีกรของงานนี้นะครับ
ใช่ค่ะเราจะกระเถิบมาอยู่ด้านข้างเพราะว่าผู้ใหญ่เต็มเลยนะคะต้องบอกว่าบนเวทีตอนนี้ก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรวมทั้งท่านผู้บริหารของกระทรวงมากมายหลายท่านไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดนะคะท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะท่านที่ปรึกษาแล้วก็ท่านผอ.ของสำนักต่างๆมากมายซึ่งอีกสักครู่ทุกท่านจะทำอะไรคะเพชรจ้า
แน่นอนนะครับวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราเป็นงานมอบของขวัญนะครับยี่สิบของขวัญคืนสู่ประชาชนครับต้องบอกก่อนนะครับว่าทางกระทรวงพมนะฮะได้จัดงานนะครับไม่ใช่แค่งานนี้ครับจัดกันยาวมาตลอดทั้งปีนะครับพี่อูครับ
ใช่ค่ะแล้วต้องบอกว่าของขวัญเราจะเริ่มต้นขึ้นจากในช่วงนี้ลากไปจนถึงปีหน้านะคะ
ใช่ครับ
ค่ะและอีกสักครู่นะคะทุกท่านคงเห็นขบวนรถฝั่งนู้นใช่ไหมคะท่านรัฐมนตรีและก็ท่านผู้ใหญ่ทุกท่านที่อยู่บนเวทีจะร่วมกันทำพิธีปล่อยขบวนรถของขวัญค่ะฮิ
วัน
ว
วันนี้มากันห้าสิบคันรถนะครับ
โอ้ my god แม่เจ้า
ผมนี่ขับมาตั้งแต่ตรงโรงพยาบาลหัวเฉียวเนี่ยนะครับเห็นเลยนะครับรถของขวัญเราวิ่งกันมาตุกตักตุกตักตุกตักเลยนะฮะ
โอ้ โอ้โห ห้าสิบคันนี่มาจากหลายส่วนนะคะเริ่มจากรถของขวัญของสายด่วน
ใช่ครับ
โอ เอส ซี ซี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะจะออกปฏิบัติภารกิจรอบจากนั้นยังมีรถของขวัญจากองค์กรภาคีเครือข่ายมากมายค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วตอนนี้นะครับธงของเราพร้อมแล้วนะครับที่จะให้ท่านประธานเนี่ยนะครับโบกสะบัดเพื่อเปิดงานพร้อมๆกันในวันนี้นะครับงั้นขอเชิญนะครับธงไปสู่ท่านประธานแล้วทุกคนในงานครับเขาดาวไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะ เราจะมีส่วนในการร่วมการมอบของขวัญนะคะสัญลักษณ์คือเราจะนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หลังจากนั้นท่านประธานโบกธงและขบวนรถก็จะเริ่มต้นขึ้นค่ะและหลังจากนั้นเราจะตามด้วยการมอบของขวัญโดยท่านประธานที่จะมอบให้กับประชาชนต่างๆอีกมากมายค่ะ
ใช่แล้วนะครับไม่เสียเวลานะครับเรามาเขาน์ดาวไปพร้อมๆกันครับห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สา ม
สอง
สอง
หนึ่ง
เริ่มค่ะ
สตาร์ทเลยครับ
โอ้ ปล่อยแล้ว ขบวนของขวัญจากพมสู่ประชาชนค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยกันนะครับ
ยี่สิบของขวัญของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะสู่ประชาชนชาวไทยค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนจริงๆนะครับที่มาร่วมในงานของเราครับ
ค่ะขบวนแรกนะคะเป็นขบวนรถหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เป็นสายด่วนช่วยเหลือสังคมนะคะเป็นโฉมใหม่นะคะบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งให้คำปรึกษาทั้งตอบปัญหาและสามารถส่งรถไปช่วยที่บ้านได้เลยค่ะ
โอ้โหเรียกว่าดูแลประชาชนถึงที่บ้านจริงๆนะครับ แน่นอนนะครับในโอกาสนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการมอบของขวัญชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปซึ่งหลายเขาเรียกว่ามูลค่าเป็นสิบสิบล้านบาท
ใช่ค่ะต้องบอกว่ามูลค่านั้นยังไม่สำคัญเท่ากับการแก้ปัญหาชีวิตให้กับประชาชนซึ่งเป็นคุณค่าทางจิตใจที่ใหญ่ยิ่งมากนะคะเห็นไหมคะว่าขบวนรถของขวัญผ่านไปแล้วค่ะต่อไปก็จะเป็นขบวนขององค์กรภาคีเครือข่ายนะคะ
ครับ อ่ามาแล้ว
ต้องบอกว่ากระทรวงพมไม่ได้ทำงานคนเดียวค่ะมีองค์กรภาคีเครือข่ายจำนวนมากเลยมาร่วมงานกับเราค่ะปรบมือให้กับตัวเองค่ะ
อ่าขอเสียงตบมือหน่อยนะฮะ โอ้โห
โอ้ศูนย์เอราวัณเฮ้ยร่วมกตัญญูปอเต็กตึงมาไหมฮะ
มากันเยอะครับอันนี้นี่ดูแลนะฮะเวลา
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้ไม่แค่บาดเจ็บนะครับบางทีรถเสียหรือว่า
โอเคโอเคโอเค อ๋อ
มีอุบัติ